ดราม่าเดือด กันต์กันตถาวรเจอถล่มหลังกระโดดถีบบิวกิ้นกลางรายการซัดนี่หรือพิธีกรมืออาชีพดราม่ากันต์กันตถาวรกระโดดถีบบิวกิ้นพุฒิพงศ์กลางรายการ The Masked Singer ซีซั่นที่ 12 ชาวเน็ตซัดพิธีกรทำแบบนี้เหมาะสมแล้วหรอ ไม่ให้เกียรติแขกหวั่นเกิดอุบัติเหตุเฉลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับหน้ากากมันฝรั่งในรายการ The Masked Singer ซีซั่นที่ 12 หลังโชว์เสียงพลังเพราะๆให้แฟนๆเนี่ยได้เคลิ้มซึ่งภายใต้หน้ากากนั้นคือนักแสดงนักร้องหนุ่มสุดฮอตอย่างบิวกิ้นพุฒิพงศ์ทำเอาพิธีกร และเหล่าคณะกรรมการเซอร์ไพรส์ไปตามๆกัน โดยหลังจากที่ถอดหน้ากากออกมาแล้วหนุ่มบิวกิ้นยังได้เผยความรู้สึกถึงการมาออกรายการด้วยว่าตื่นเต้นครับ รู้สึกว่าตอนอยู่ในหน้ากากก็ได้ทำอะไรใหม่ๆ ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นใคร แต่อีกด้านกลับมีกระแสดราม่าเกิดขึ้น หลังมีคนปล่อยคลิปขณะที่หนุ่มบิวกิ้นกำลังถอดหน้ากากอยู่นั้น จู่ๆพิธีกรของรายการอย่างกันต์กันตถาวรกระโดดถีบบิวกิ้นเข้าที่ลำตัวอย่างเต็มแรง ซึ่งถึงแม้คลิปดังกล่าวจะไม่ถูกนำมาออนแอร์ในรายการ แต่ก็ทำให้ชาวเน็ตเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม พบว่าภายหลังคลิปดังกล่าวได้ถูกลบออกจากโซเชียลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่ชาวเน็ตเนี่ยก็ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์การสนั่นทวิตเตอร์ หลายคนเนี่ยก็ถามหาความเหมาะสม ความเป็นมืออาชีพของพิธีกร พร้อมมองว่าการกระทำดังกล่าวไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญเลย อีกทั้งยังหวั่นว่าจะเป็นอันตราย อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุมาได้ หากบิวกิ้นล้มลงไป ต้นโพสต์คลิปเนี่ยบอกว่าคือว่าแบบนี้ก็ได้เหรอ น้องมาในฐานะแขกรับเชิญนะ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกันไหม ถึงจะไม่ได้ตัดออกอากาศก็ตาม ไม่ว่าใครในหน้ากากจะเป็นกิ้นหรือคนอื่นๆก็ตาม พิธีกรไม่ควรทำแบบนี้ คนในหน้ากากมองไม่เห็น ไม่ทันตั้งตัว มันอาจล้มจนเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บได้ จะหาซีนก็ทำอย่างอื่นก็ได้มั้ง อันนี้เหมือนไม่ได้ผ่านสมองมาก่อน ทางที่คุณก็เป็นผู้ใหญ่ หรือเป็นผู้ใหญ่ที่ชอบใช้ความรุนแรง เราไม่ได้พูดแค่อยากปกป้องศิลปินตัวเอง แต่อยากให้มองภาพรวมไม่ว่าใคร ก็ไม่สมควรถูกกระทำแบบนี้ คุณพิธีกรก็ลองมาย้อนดูคลิปเอาเองละกันว่าขำออกไหม แต่ถ้าจะพูดให้ถูกในฐานะเป็นพ่อคนก็ไม่ควรขำค่ะ เพราะถ้าเป็นลูกเรา เราจะขำไม่ออก ไม่เห็นตลกเลยพี่กิ้นกำลังจดจ่อกับการถอด มันเป็นอะไรที่ไม่รู้ตัวพลาดมามีบาดเจ็บได้เลย ไม่คิดเลยว่าพิธีกรที่น่าจะเป็นคนคิดได้ มีวุฒิภาวะจะทำแบบนี้ โห ทำทำไม น้องเกิดล้มเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทำยังไง กับใครก็ไม่ควรทำแบบนี้ พิธีกรมากประสบการณ์ แต่เล่นอะไรแบบนี้กับแขกรับเชิญหรอ น้องให้เกียรติคนอื่นเสมอดูสิ สิ่งที่เขาได้รับ แล้วพิธีกรมีสิทธิ์อะไร เอาตีนไปถีบบิวกิ้น เล่นอะไรแบบนี้เลิกได้เลิก ถึงไม่ใช่บิวกิ้น ถึงจะเป็นคนที่ไม่ชอบ แต่คิดว่าไม่มีใคร สมควรโดนหยอกล้อ ด้วยการถีบแบบนี้หรอก แล้วโดนถีบตอนที่ไม่ได้ทันตั้งตัวด้วยซ้ำ และนี่คือเมนที่เรารักอะน้ำตาแตกเลยนะ มันไม่ใช่สิ่งที่เขาควรได้รับ งานนี้เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับบิวกิ้นหลายคนเนี่ยเดือดกันสุดๆเลยทีเดียวค่ะ เมื่อกันต์ กันตถาวรเนี่ยได้กระโดดถีบบิวกิ้นกลางรายการ แต่ช็อตนั้นเนี่ยไม่ได้ถูกเผยแพร่ออกอากาศนั่นเองค่ะ แต่เป็นการออกมาปล่อยคลิป แต่แล้วคลิปดังกล่าวเนี่ยก็ถูกลบแล้วไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะอ่ะงานนี้เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตหลายคนเนี่ยเดือดกันสุดๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะด้วยที่ความบิวกิ้นเนี่ยเป็นศิลปินที่หลายคนเนี่ยชื่นชอบมากๆ และนี่คือเมนของเขา เขาเลยออกมาปกป้องศิลปินของเขานั่นเองค่ะทำให้กันต์ กันตถาวรเนี่ยโดนถล่มยับเลยทีเดียวค่ะอ่ะยังไงก็รอติดตามกันต่อไปค่ะว่าทางด้านกันต์ กันตถาวรเนี่ยจะออกมาเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง และแน่นอนว่างานนี้เนี่ยถึงทัวร์แม่จีนแล้วเป็นที่เรียบร้อยอีกด้วยค่ะ ก็รอการติดตามกันต่อไปค่ะว่าทางด้านกันต์ กันตถาวรเนี่ยจะออกมาเคลื่อนไหว จะมีการมาขอโทษหนุ่มบิวกิ้นหรือเปล่าก็ต้องมารอติดตามกันค่ะ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมและติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ